สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะพาทำขนม อ่า น้ำยาขนมจีนนะคะ เป็นน้ำยา อ่า ปลาจ้ะ แต่ว่าใส่กะทินิดนึง ตอนนี้กำลังโขลกนะคะ โขลกพริกนะคะ โขลกพริกกับกระเทียมใส่กันจ้ะ กับ เพราะว่า เอ่อ แค่พริกแดงที่เราซื้อมามันอาจจะแบบบ่พอจ้ะ ความเผ็ดบ่พอ เราก็มาโขลกหอมนะคะ หอมกระเทียมใส่อีกรอบนึงนะคะ โขลกใส่กันกับ เอ่อ พริกแกงแดงนะจ๊ะ พริกแกงแดงก็ทำเองนะคะ ก็สิบ่ค่อย สีสันก็อาจสิบ่ค่อยแดงคือเราซื้อมาปานใดเนาะ เพราะว่าใส่พริกแห้งใส่หยังเข้าไปก็เอามาโขลกใส่กันกับ เอ่อ น้ำยานะคะ สิจะเฮ็ดน้ำยานะคะ โขลกให้ละเอียดนะคะ สูตรของยายก็คือน้ำยาป่าแต่ว่าใส่กะทิใส่บ่หลายจ้ะ คันบ่ใส่เลยก็ เอ่อ บ่รู้นะคะ เพราะบางคนอาจจะบ่ชอบ บางคนก็อาจสิแบบชอบกินแบบนี้ สำหรับยาย ยายก็กินแบบนี้มาโดนแล้วเนาะ คิดว่ามันแซ่บ แซ่บกว่าแบบว่าปลาเลยกะทิเลยจั่งซี้ กะทิเลยก็ ก็คือมันเกินไปอ่ะ มันจะเลี่ยนนะคะ เนาะ เรามาดูกันว่า วิธีการเฮ็ดสูตรของยายสิเป็นจั่งใด ส่วนปลานะคะ ที่จะทำน้ำยาขนมจีน ยายก็จะใช้ปลาซาบะ เพราะว่าเนื้อเยอะมาก อ่า ต้มใส่ น้ำปลาด้วยนะคะ จะได้สีสันแบบนี้ น้ำยาป่านะคะ ถ้าใส่น้ำปลาร้าก็สิ สิมีกลิ่นปลาร้านิดๆ ก็จั่งสิแซ่บเนาะ ปลาซาบะนี่สิเป็น เป็นเนื้อ เนื้อหลายค่ะ ใส่ตัวหนึ่งหรือสองตัวก็พอแล้ว แต่ถ้าเราใส่ปลาทูตัวน้อยๆก็สิใส่หลายนะคะ โลสองโลจั่งสิได้เท่ากับปลาซาบะตัวหนึ่งนะคะ ไผบ่เคยลองก็ลองเบิ่งค่ะ เพราะว่ายายเฮ็ดหลายรอบแล้วก็โอเคอยู่นะ เนื้อปลาซาบะก็แซ่บค่ะ แซ่บอยู่ค่ะ พอปลาสุกแล้วก็นะคะ ตักออกมา มาแกะเอาแต่เนื้อปลา มาตำใส่กับ อ่า น้ำพริกเนาะ ตำใส่กันกับพริกโขลกร่วมกัน พริกกระชายนะคะ กระเทียม แกะเอาแต่เนื้อปลาค่ะ เนื้อเยอะมากนะคะ ปลาซาบะ ก้างก็จะไม่ค่อยมีนะคะ สะดวกมากเลย ไม่ต้องกลัวว่า ก้างจะติดลงไปไหมนะคะ เอาตรงคีบๆมันออกเนาะ แล้วก็เอาแต่เนื้อมันนะคะ เนื้อเนื้อมันใส่ลงไป อืม เป็นเนื้อมันพี่น้อง เนื้อสิหลายกว่าปลาทูนะคะ ดีกว่าปลานิล อ่า เนื้อหลายกว่าปลานิลอีกนะคะ ก้างเขาก็เอาออกนะคะ แวะๆออกตรง ตรงคีบนะคะ แล้วก็โขลกให้ละเอียด แล้วนะคะ เราก็ตั้งหม้อนะคะ ตั้งไฟให้หม้อร้อนแล้วก็เทลงด้วยกะทินะคะ เพราะเป็นน้ำยาป่านะคะ เราจะใส่กะทิไม่เยอะ แล้วก็เอาเนื้อปลาที่เราโขลกเสร็จนะคะลงไป คั่วให้หอมนะคะ กับกะทินะคะ เราก็จะได้เยอะมากเลย เนี่ย เอ่อ ใช้ปลาซาบะแค่ตัวเดียวนะคะ เป็นเนื้อหลายหลายพี่น้อง เนื้อหลายค่ะ เนื้อปลานะคะ เราก็จะคั่ว คั่วให้หอม คั่วให้หอมนะคะ พร้อมกับปรุงรสนะคะ ใส่รสดีนะคะ หรือว่า เกลือบ้างนะคะ ใส่เกลือบ้าง น้ำปลาบ้าง พอแห้งได้ที่แล้วนะ หอมกรุ่นแล้ว เราก็เติมน้ำลงไป เป็นน้ำที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่ต้มปลานะคะ เอามาเติมลงไป สีสันก็จะออกแนวของน้ำยาปลา น้ำยา อ่า น้ำยาป่านะคะ ก็จะเติมน้ำลงไปนะคะ เป็นน้ำต้มปลาที่ใส่ปลาร้าที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่แรกนะคะ ตามด้วยวันนี้ยายจะใส่ลูกชิ้นนะคะ เป็นลูกชิ้นหมูนะคะ เป็นลูกชิ้นหมู จะได้มีแบบเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการ จ้า พอลูกชิ้นสุกแล้วนะคะ เราก็จะเติมต้นหอมลงไปเนาะ ประมาณนี้นะคะ เป็นน้ำยาปลากึ่งกะทิ กะทิกึ่งปลาจ้ะ สูตรของยายก็สิประมาณนี้ อ่า แล้วก็ปิดแก๊สเนาะ ปิดแก๊สเพราะว่าผักเฮาถ้าสุกเกินไปมันก็สิบ่แซ่บแล้ว ปรุงรสนะคะ ถ้าบ่นัวก็เติม อ่า ตามความชอบของเฮาเนาะ น้ำปลานะคะ หรือจะเป็นผงปรุงรส อุ้ย หน้าตาสีสันก็ชิมแล้วนะคะ ยายชิมแล้วก็แซ่บอยู่เด้อ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาชม เข้ามาติดตามยาย ทุกการติดตามนะคะ ทุกการรับชม ขอบคุณหลายๆ นะคะ ส่วนผักนะคะ ที่เราจะใช้กินกับขนมจีนน้ำยาก็จะเป็นผักกะหล่ำปลีนะคะ ถั่วฝักยาว ถั่วงอก ใบแมงลัก หรือผักอีตู่บ้านเฮาเนาะ ใบสะระแหน่ แซ่บคือกันจ้า มาเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ